ตำรวจ ทหาร อส กวดขันวินัยจราจร ป้องกันและลดอุบัติเหตุ ในช่วง เจ็ด วันอันตรายเทศกาลปีใหม่ค่ะ พันตำรวจเอกพันศักดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพบพระ ควบคุมการปฏิบัติโดย พันตำรวจโทประเสริฐจันเจริญ รองผู้กำกับการปราบปราม สถานีตำรวจภูธรพบพระ นำการปฏิบัติโดย พันตำรวจโทปรีชาแสงมณี สารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพบพระ พร้อมด้วย ร้อยตำรวจโทเอกสิทธิ์ พรเมธีเตชะสุด รองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพบพระ ร้อยเวร สองศูนย์ ร้อยตำรวจตรีรักชาติวันโท รองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพบพระ หัวหน้าชุดควบคุมจุดตรวจคีรีราช พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรพบพระ เจ้าหน้าที่ทหารบกควบคุมชุดเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่นำโดย ร้อยตรีพานุคล้ายแก้วสกุล ฝ่ายปกครอง นายหมู่ใหญ่วีรวัฒน์ชัยชนะ อสอำเภอพบพระ ร่วมกันกวดขันวินัยจราจรช่วงเทศกาลปีใหม่ เจ็ด วันอันตราย เพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนนรวมทั้งให้บริการประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาให้เกิดความปลอดภัยยิ่งขึ้น